เออพวกขาวไปจับใบดำไปพวกขาวไป เออไม่ต้องไปวอกไปเข้าไปนู่นไม่ต้องเอาเรามุ่งหน้าอย่างเดียวทำมนต์อาบ ทำมนต์อาบเลย พอน้ำมนต์ดูจังหวะน้ำมนต์ทักสิบนาทีห้านาทีก็เดี๋ยวขาวอาบน้ำมนต์ลูกก็เดี๋ยวก็ ไปไล่ทหารลูกนะที่จะไปดำนะไปกับลูกแล้วก็เวลาก็จะไปถึงอะไรถึงแป๊บเดียวก็ไปแล้ว มันเจนน้ำมนต์หยดเออพอเห็นแล้ว ที่แปลกมากว่า มา โอ้เอาคุณบอกให้โหเถอะเออ โห ก็บอกแล้วถ้าโหก็ข้าวอ่ะเดี๋ยวมาเล่นงิ้วกันครับเหล้ายาปลาปิ้งก็กินไป
หลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์จริง ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มาลองได้ครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากถูกทหาร มาวนงิ้วแก้ผ้าได้ครับ นายเจนรงค์ชูวงศ์ครับ ใบดำ ผมบนไว้เก้ารอบครับ
ไปแช็คมันร้อนเลย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม ได้มาทำตามคำมั่นสัญญาที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้ เพราะถ้าจับได้ใบดำข้าพเจ้า จะมา แก้ผ้ารำงิ้วเก้ารอบ
นิ้วแก้ผ้า อยู่ไม่เอาเออถวายพ่อขาว
งิ้วแก้ผ้า ถวายหลวงพ่อขาว
ที่รอบที่พูดเอาไว้ก็
เก้ารอบ
มีอะไรมั่งก็บอกกันไป มีอะไรมั่งเสียงดังก็บอกกันไปจะได้ เขาไม่ออกโทรทัศน์จะได้รู้เออ
แค่บนอย่างนี้นะครับแก้ผ้าเล่น อย่างนี้แก้ผ้าเก้ารอบอย่างนี้แต่สมัยผมที่มามาน้ำยังจึงอยู่ เป็นเป็นถนนลูกหลังไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงจริงครับ
อ๋อ ถวายลงไป ตามมาเรียกร้องก็อะไร อย่างนั้นบ้านฉันไปตอนนั้นที่ใต้กับน้องสาว
บ้านตาอะไรตาย่อย
ฝั่งถึงผมก่อนนะครับก็เลี้ยวไป
ไว้ไอ้เซ่กับเสื้อกับเพื่อนกันอ่ะ
อย่า
ไอ้
หมากัดหมากัดหมากัดกัดกูกัดกูก็กัดก็จะโหสิชิบหายเลย
เป็นแผลเลยนะ
ปาฏิหาริย์มีจริง หลวงพ่อขาวช่วยได้
บนไว้
บนไว้เก้ารอบ
เออไม่ได้ไปดำ
ได้ใบดำ
วันนี้พามา วันนี้มาวิ่งกี่คน
วันนี้มาวิ่งสี่คนครับ
เอาไปเลยเร็ว หมดแรงแล้วไง อันนี้แปดวิเศษไล่
โอ้
มาดูได้เลย เต็มหมดอ่ะ
เต็มเลยที่แปดคนเยอะด้วย
เครื่องอะไร
อืม มาบนมาแก้
บนมาบนพระวิเศษอะไร
อืม